ก็เดี๋ยวฉันต้องเอาผัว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 กันยังวะเนาะอีแม่เนาะ ฉันภูมิใจพอใจที่ได้เป็นกระเทยไผ่สิเบาเยาะเย้ยกระสร้างทเวกระตาทเวศปากคนเริดในอย่างสวยแบบอดทน สั่งสังคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสังคนสั่งคนดูถูกกระเทยแท้เนาะ โอ้ยอีหลาเสียใจเด้
บัดนี้กาวมาที่ขอบขั้วแม่บุญเพ่งพร้อมกับเมษาลูกไส้ลาปาลีนาลูกไผ่แม่บ่าวพิธาลูกไส้ไงแท้ๆสิโง่โคงตาวมาบ่น้อ
และหน้าเวที บ่มี อาย ใน หัวใจน้องคือทำ อายบ่มา ฟังลำเป็นแรงใจ ให้แก่น้องคอยแล จ้องก็บ่เห็น ละไปใส่น้อง ฝากคำถามเน้นเน้นไปถึงพี่ผู้นี้ไกล หรือไปเชียร์วงใด อายเปลี่ยนไป บ่มา จอย
แบบเพลงในคำขึ้นนี้มอบหน้าที่ให้กับวิสุพิตาแป้งนัทยาเป็นปาลีนาแม่วนาและบโดยแสงอรุณบุญโยเมษามอบหน้าที่ให้กับพระเอกเป็นสักพงศ์สวมบทบาททำการแสดงบนม้วนต่อนิทานครับ
อายบ่มาแล้วพ่อนอที่เก่าหน้าเวทีไร้เงามันเงา อยคิดถึงใครคนนั้นที่รอคอยอายเคยอ่อยส่งยิ้มไม่อิ่มใจ ตอนนี้หายไกลตาบ่มาจอยเหลือแห่งหอยเฝ้ารออายอยู่ใส หรือไปส่งสายตาหวานหาใครลืมความหมายส่งใจ I love you หรือไอเจอคนดีที่ทางอื่นไปยิ้มชื่นสำราญคำหวานห ลืมแถวหน้าเวทีไม่มาดูไปเคียงคู่สาวไม่ไม่มาแลใจมันละแย่ ให้มันแย่แล้วเหลียวจอบซองมองบ่เห็นหน้าอายหน้าอายน้ำตาย้อยใส่ใจ ป่าน้องไว้พอไม่เลือนหลังหรือว่าสั่งแนวใดจังบ่มาโนอายวุ่นวุ่นวายเววาอยู่หน้าฉากใจอกหักวันที่บ่มีเขา บทแสดงหลงลืมเพราะซึมเศร้า ไม่มีเขาส่งใจให้เหมือนเคยยืมผู้สาวหมอลำและบ่อายหรือมีคนห่วงใจลายเอ่ยหรือเป็นแฟนคนอื่นไปแล้วเอ่ยหลงลืมเลยคนคอยให้น้อยใจสาวหมอลำให้ หมอลำให้น้ำตาไหลทั้งยาวยินแต่เสียงคนเว้า คนเว้าให้ลำเตยต่อก่อนคนมวนก่อนอ่อนอ่อนหวานหวานทรมานหัวใจนั่นผู้ลำยามนี้ ใน ตอนที่ หน้าเวทีบ่มีอายแล้ว ของไร้วี่แววที่อายจะมาเหมือนเคยคนเป็นเรียงใจ อยู่ใสละน้อยเอ่ยอยากเห็นจังเลยไม่มาหรือแค่อีหยังถ้าได้ฟัง เสียงลำนี้ไปถึงอาย โปรดรู้ว่าใจ น้องยังอยากเจออีกครั้ง อยากสบสายตาเอ่ยคำลาพบหน้าจังจัง ถ้าเจออีกครั้ง อยากลำให้ฟังก่อนลาเลี้ยวหลังหน้า ไปหลังหน้าบ่เห็นมามองเก่าแสนสิเว้าแล้วเว้า แล้วเว้าบ่เห็นอายดังเดิมตั้งแต่เริ่มหวดบ้านตอนจบหน้าเวทีบันเคยพบ อายบ่มา น้ำตาย้อย
เมื่อคืนน้องฝันเห็นอายห่วงหลายลุกขึ้นปินหมอนใจสั่นอยากฝันเห็นพ่อคนดีอีกครั้ง หัวใจมันสั่นอยากฝันทั้งคืน ฝันร้อยเถื่อยิ่งดีอยากที่ฝันหอดมืออื่นนอนมือฝัน ต่อ ฝันเห็นนอกบ่พี่จ๋า หวังหาอีน้องคนนี้เดี๋ยวบ่ พี่จ๋ารู้ไหมอีน้องคือต่อพี่เอ๋ยหูบ่ว่าใครเขาขอ อย อ้ายได้กินหมูแฮมยันตะลืมส่งมาเงาอ้อมบักหอยต่อยโกน น้ำฝนละตกดินดูฟ้าน้ำฝนละตกดินดูฟ้าบรรทุกอีกามันห้องบินเตินใจอีกาว่าเป็นไอ้เอินแต่ทองหาขันเห็นหน้าน้องว่าพันดีหรือบ่มีว่าสิฝันจากยังใจมันตั้งจิตวันใจมีวัดตัวดอกมีหวังสอนบอนใจ มีแฟนใหม่หรือยังอะพี่จ้าไม่โทรมามาเข้าฝันก็ได้นั่งซึมนั่งนวลรอพ่อผิวนวลจะส่งลายนั่งตรองนั่งเงากระพี่จะเมากระไม่สบายฝันเห็นแต่อายหรือไม่สบายจริงอ่ะจริง มีงานจะไปหาสิ่งมีงานจะไปหาสิ่งมีบุญจะไปหาเที่ยวสิ่งแม่สากลับมาจังเที่ยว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 ฝันพ่อแม่นทุกคืนฝันเล่าเตือนกินหมอนไหลเถื่อลูกปิ่นเสื้ออยากที่ฝันเห็นพี่ปิ่นหมอนทั้งที่อยากฝันพอ อยากฝันพอ เออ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 
ขออนุญาตประกาศนะครับขออนุญาตประกาศยอดการกุศลเด้อพี่น้องเด้อยอดการกุศลที่พี่น้องได้ร่วมทำบุญกันเข้ามาว่าหันนี้เนาะ
จ้า
ได้ยอด สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทสาธุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุอนุโมทนาบุญน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
เออบ่บอกก็ฮู้ดอกสามเจ็ดสองแล้วล่ะ
ห้าสิบปี หมอลำเสียงอิสานกับลูกหลานบ้านตองหา หากสินาเวลามันนานเนิ่นเกินสิไล ตกหอดคนรุ่นใหม่ ลูกหลานยายนกหน่อยซอยกันสร้างพัฒนา ชาวคณะเสียงอิสานบ่ได้อยู่ลาลาสร้างคุณค่าของคน เพราะว่าผลของงานปาฏิหาริย์จังมีใด อุปมาคือกกไม้ ใบดกนกกะเกน โบราณเว้ากะหากแม่นเสียงอิสานยุคนี้ เอฟ ซี หุ่มหักหอม ไฟหมอลำกะหากพร้อมน้อมส่งความสุขเอาให้แฟนลืมลุกมวนสนุกจนแจ้ง เล่นให้สมเงินแบ่ง ราคาแพงพี่น้องสา อยู่บ้านดงบ้านป่าไทยสถาพี่น้องให้ย่อย่องซอยกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ดันซอยคอยหนุน คันมีงานมีบุญให้มัวคุณโทจาง หรือหากมีเวลาว่าง ขอกำลังแรงใจ ให้มาเยี่ยมมา เว บ้านหนองใส จังหวัดอุดรเด้อพ่อแม่ บ้านเลขที่ต้องหา ยังคอยท่า คู่สุขคน เออ พี่น้องเออ สบายดีพี่น้องผู้ขามีศิวาปาลีนาเป็นลูกสะใภ้ของแม่บุญเพ่งแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ก็เฮ็ดแต่เวียกขยาตั้งแต่เช้าหอดคำกับพี่น้องใส่คักใส่แน่สะเด้อเนี่ย
โอ้ยก็อีหลาเกิดมาเป็นลูกไผ่เพื่อนอีหลาเฮ็ดแบบนี้แหละมันถือแล้ว
โอ้ยกะสิเฮ็ดคักเฮ็ดโพดพ่อคักเกินไปอยู่ได้เอ่ยโม่
เฮ็ดแบบไหนจะค่อยว่าเกินไปยังงั้น
กะสิปลุกตั้งแต่ตีสี่หนึ่งเข่าเป่าไฟ เฮ็ดอีหยังงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยเมื่อย
อะถือปานนั้นตัวเนาะ
วาย ปรินาว่ามันใส่ตะโตเด้ว่ามันใส่ตะลูกแม่เด้
เอา
ใส่แม่นะพุ่นน่ะไม่ใช่บุญแพงเนี่ย
ใส่แม่น้ำติเดี๋ยวนี้
แม่
ใส่
แม่คอยนี่ใส่ว่าเจ้าบุตรแม่ดอง
เออมันใส่ธรรมดาเด้ใส่สักกางเกงในพุ่นน่ะ
โอ้ปาดแล้วใส่ใส่แบบใส่ไข่สองหน่วยบุตรต้นนี่ ใส่พิเศษไหม
มันมันพิเศษแบบนั้นมันมันสั่งก๋วยเตี๋ยวได้น่ะนะ
ใส่พิเศษแบบนี้ต่อไปแล้วเฮงจะขี่ใส่ให้เจ้าส่งอันส่งขี่ใส่ส่งให้เจ้าซัก โอ๊ยลิ้นของกันกูอยากเตะปากเจ้าของให้
กูว่าสักเด้อ
ไปอย่างเจ้าเขาจะบ่ซักเจ้าของอยู่นี่
ว่าสัก ไว้มึงเนี่ย ขี่ใส่กางเกงไหนเหรอจะให้กูสักผู้ใดจะไปสักอ่ะ
เออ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  โธ่ผู้ใดขี่ใส่ส่งให้ผู้ใดซักเดี๋ยวนี้แม่ดอง
เออ
ว่าอี
เออเจ้าเว้าเพื่อนผู้ใดเดียวนี่
อีว่ามันขี่ใส่ส่งจะขอ
ตี้
อัน
แมนความเพิ่นว่าอยู่บ่โม่
แม่เอ้ยเขาบ่อยากสิเว้าสู่ฟังดอกตื่นเช้าขึ้นมานี่สองแม่ลูกนี่บ่มีว่าหยังขึ้นเฮียนนั่นลงเฮียนนี่เว้าพื้นแต่เจ้าว่าเจ้านี่ใส่เขานี่ว้ายบ่มีหอดมือนาง
ฮะ อาปาด
หยุดหยุดหยุดอย่ามาใส่ลายไปสีเด้อบ่ได้ว่าจักเที่ย
มาไล่ใส่ จะมาใส่ไหลอหย่างพี่น้องเพิ่นก็ได้ยินเบิดแม่หยัง
อีหมอ มึงว่าว่าถือเด้อกูจะสี่ปากเด้
อ่ะสี่คอยเฮ็ดหยังปากเขาว่าเม็ดปลาแดก
สี่มันหมดสุดยางสุดแล้วมึงว่าว่าจริงเนาะ
สี่ สี่โกรธ
แมนความอีโม่ว่าอยู่บ่แม่ดองเจ้าพาลูกพาเต้าเป็นจังสันอีหลีติ
แม่โพดแม่
เออบอกข่อยสอนมันสมือสมือว่าให้เสียฟังยายาใส่ยังไงไปหมดสู้ยาง
ปากหวาน
แมนแท้แมนบ่ เออก็บอกก็สอนลูกเต้าในถอมาอยู่นี่เขาบ่ทันเห็นเจ้าบอกสอนลูกเต้าจ้าเทียบ่แม่นว่าลูกบ่ไปแนวใดก็ไปน้ำลูกลองซองลองซองเจ้าของก็เคยมีลูกมีผัวอยู่เด้อแม่ดองเด้อ
อายเจ้าบ่ได้ยินข่อยสอนมันเนาะ
สอนมาจังใดสอนลูกนั่นน่ะ
เออข่อยจะสอนให้เจ้าฟังเดี๋ยวนี้ละ
สอนมันกันน่ะ
โอ้ยอย่าแม่ อย่าถือสาลูกไผ่อย่าเก็บมาใส่ใจอดทนไว้สักก่อน ลูกสาวเฮายังอ่อนคอยบอกสอนอ้อยเว้าเอาเด้อเจ้าเท่าแม่ดองส่วนปรินางลูกแม่อันใดเหตุบ่เถิกต้องให้ยอมรับปรับโต แนวบ่ดีอย่ามาโตความโมโหให้อดไว้ ให้ใจใส